โอ้ อันนี้เป็นหัวไชเท้า หัวไชเท้าที่เก็บมานะคะ
これでいいんじゃない？
เก็บมาไว้นี่ไม่เสียนะเพื่อนหน้าหนาวอากาศเย็นเจี๊ยบเหมือนตู้เย็นเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำ
ゆうちゃん、こっちも取って。
หัวไชเท้าดองกันนะคะ
たくあん。
ตอนนี้เป็นหัวไชเท้าดอนถักวังนะคะ ที่เราทำเมื่อหลายน่าจะเป็นหลายเดือนแล้วเนาะ เดือนสองสามเดือนเนี่ยแหละสองเดือน นี่ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้กำลังดีเลยสวยๆนะเนี่ยทำเองกินทุกปีค่ะ หัวลุงนี่ก็เนาะ นี่ถักวังนะคะหัวไชเท้าดองอ่ะ เอาลุงก็เดินมาเอาทีละอันสองอันไปใส่เบนโตะค่ะ ส่วนอันนี้เราจะดองแบบแบบน้ำน้ำส้มดองแบบง่ายๆสำเร็จรูปนะคะ เราก็เตรียมนี่เลยค่ะ เราจะดองกับคังตังสึก็คือเป็นน้ำส้มดองสำเร็จรูปนะคะ ญี่ปุ่นเขาจะเรียกคังตังสึเนี่ยค่ะนะคะ ก็กระปุกนี้แล้วก็หัวไชเท้าแค่นั้นเองค่ะสามอย่างนะคะ เตรียมกระปุกหรือใส่ถุงก็ได้นะคะ ถุงพลาสติกถุงซิปล็อกอะไรประมาณนี้แต่ว่าใส่แบบนี้น่าจะสะดวกกว่านะคะ ล้างนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกค่ะ ลืมกดยังเป็นไรไม่รู้เขียงนี้ไม่ค่อยได้ใช้นั่นเพื่อน เสร็จแล้วตัดนะคะถ้าเป็นหัวไชเท้าแบบขุดมาใหม่ๆน่าจะดีเนาะโอ้กรอบนะคะ เสียงกรอบไหมขนาดว่าเก็บมาไว้หลายวันแล้วเสร็จแล้วก็ใส่เนี่ยค่ะ คังตังสึเนี่ยน้ำส้มแบบที่เขาปรุงมาแล้วนะคะ มันก็สามารถดองแตงกวาก็ได้นะคะ แตงกวาหรือเนี่ยตามรูปเนี่ยนะคะ อะไรก็ใส่ปลาหมึกเนี่ยค่ะ เป็นแตงกวาเนาะแล้วก็พวก โอซูซูชินะคะทำโอซูชินะคะ แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้เนี่ยค่ะ บูริปลาบูรินะคะ เนี่ยค่ะ ขวดแบบนี้เลยค่ะ ไปหาซื้อตามซูเปอร์มีอยู่ทั่วไปนะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ โอ้ยจะพอหรือเปล่าเนี่ยนะเพื่อน อันนี้หัวไชเท้าหนึ่งหัวนะคะ อันนี้ก็คือ ดองไว้แบบว่า ไว้กิน แล้วก็ไว้ใส่โอเบนโตะด้วยนะคะ คือบ้านนี้จะชอบกินผักดองค่ะ ก็เลยรู้จัก อันเนี้ย ข้างตังสือเนี่ย ดีนะคะ โอ้เหมือนมันจะไม่ท่วมเลยค่ะเพื่อนไม่พอ ตาย มันไม่พอค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็เติมให้ท่วมนะคะ แต่วันนี้ไม่พอก็คือเราทำแบบฉุกเฉินนะคะ อันนี้เราก็ใส่หัวไชเท้าเนี่ยเยอะไปหน่อยนะคะ เปลี่ยนมาเป็นอันนี้แทนนะเนาะก็น้ำให้แบบล้นๆประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ไว้สามวันค่ะ ไว้สามวันนะคะ จะอร่อยนะคะ แต่หัวไชเท้าก็หวานกรอบอยู่แล้วนะคะ ช่วงหน้าหนาวโดยเฉพาะหัวไชเท้าใต้หิมะนะคะเขาจะแบบ หวานกรอบเขาเกิดความ เหมือนกดดันอะเออ มันจะทำให้แบบ เอ่อผักของเราเนี่ยรู้สึกแบบ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกครูชี่ทรมานอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นหวานนะคะอ่า นี่ค่ะ หวานมากหวานกรอบนะมันไม่ได้เผ็ดเหมือนเอ่อในช่วง ฤดูร้อนนะคะฤดูร้อนมันจะเผ็ดร้อนกว่านะคะหัวไชเท้าแต่นี่ก็ หวานกรอบค่ะเนี่ยนะคะ สามวันค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากแม่ย่านะคะสดๆร้อนๆเลยค่ะ ก็ไม่ต้องไว้ในตู้เย็นเพราะว่าอากาศหนาวเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณต่ำกว่าห้าองศาอยู่แล้วนะคะ ที่ ที่การอยู่เนี่ยค่ะ อ่า นะคะสามวันในอุณหภูมิห้อง นะคะแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนก็อาจจะใส่เป็นเมืองไทยก็อาจจะใส่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะเพื่อนสามวันผ่านไปก็จะกรอบอร่อยลองทำกันดูค่ะ นี่ค่ะน่ากินมากเลยนะคะ จะหั่นแบบนี้ก็ได้นะคะ